มะม่วงค่ะทุกคนจะมาทำยำมะม่วง น้ำลายไหลจวกจาก <laughs> จะฝานสองหน่วยนะคะ จะฝานสองหน่วยค่ะวันนี้ กินข้าวเสร็จแล้วนะ แต่ที่แรกอะจะกินมะม่วง ฝานก่อนนะค่ะเด้อ หิวข้าวก็เลยกินข้าวก่อน จะยำมะม่วง ฝานก่อนค่ะทุกคน มะม่วงแก้วขมิ้นรสชาติก็เหมือนมะม่วงอ่ามะม่วงอะไรนะ มะม่วงแก้วแก้วบ้านบ้านเรา ตอนนี้กำลังเยอะค่ะทุกคน เอามายำ แต่ถ้าลูกลูกเหลืองๆอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยเปรี้ยว มากินกับน้ำตาลเกลือก็ได้ จะฝานสองหน่วยเนี่ย จะกินหมดไหม อันนี้ก็เหลือง ฝานสองหน่วยเด้อค่ะเด้อ ความอยากกิน วันนั้นก็เอาใส่น้ำปลาเฉยๆก็ก็กินหมดนะคะทุกคน วันมันอยากมันก็อยากอยากพูดถึงนะ วันอยาก คิดถึงมะม่วงน้ำลายไหล <laughs> นึกภาพว่าอย่างนี้เถอะค่ะทุกคน โอ้ย นี่อย่างเนาะคือมามืดมาค่ำ วิดีโอเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็ ค่ำค่ะทุกคน สับมะม่วงค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินได้ค่ะเด้อ ชิมดูก่อนอร่อยไหม อืมไม่เปรี้ยวค่ะ กินมะม่วงค่ะ กินกับน้ำปลาที่แรกว่าจะเอาสองลูกนะคะ วันนี้กินมือนะคะทุกคน อืม เพราะว่าผมอยากมาก อืม ไม่เปรี้ยวเลยค่ะ กินเปล่าหนู หืม อยาก นึกไปข้างนอกมา ไปข้างนอกมา มาจะมาจะกินมะม่วงว่าอย่างนี้นะ แต่ต้องกินข้าวก่อน กินใส่น้ำปลานี่ ไม่ต้องใส่อะไร อร่อย มันอยากมาก ไม่ใช่อะไรอะไรดอกเด้อค่ะเด้อ เอ่อ วันนั้นของเดือนจะมา <laughs> ก็เลยอยาก กินแบบไม่เปรี้ยวเลยนะเนี่ย ถูกไหม แต่ถ้าตำใส่น้ำปลาร้าเนาะ โอ้ยไม่เปรี้ยวเลย แต่ก็ไม่อยากกินน้ำปลาร้าค่ะทุกคน เพราะว่าเยลิซ่ากินน้ำปลาร้าเยลิซ่าขาบวม ก็เลยไม่อยากกิน ถ้ากินกับน้ำปลาอย่างเงี้ย มันก็โอเคเนาะ ก็กินได้แต่ก็อยาก มาแล้ว มาแล้วผู้สาว ไหน เอาให้กิน เอาแต่มือน่ะมา เอา เอา โอ้ย ยื่นแต่มือมา อยากกินเหรอ นี่ใส่น้ำปลาอันนี้มัน มันจะไม่เค็ม น้ำปลาอันนี้มันไม่มี ผง น้ำปลาแบบนี้ไม่มีผงนัวค่ะทุกคนก็เลย ซื้อมากินลองดู เขาแนะนำมาเนาะ ก็เลย คนรักษาสุขภาพก็กินน้ำปลายี่ห้อนี้ค่ะ เขาแนะนำมา แต่เอามากินกับมะม่วงก็พอดีเด้อ โอ้ย กินแบบ หวานลงไปเลย หน้ามะม่วงถูกค่ะตอนเนี้ย มะม่วงแก้วขมิ้นเหมือนมะม่วงแก้วบ้านเรา ลูกใหญ่ๆ กินดีหรือเปล่าเอาใส่ปากให้กิน เอา โอ้ย อยากให้แม่ป้อนนั่นน่ะ โตป่านนี้ยังอยากให้แม่ป้อน